วันนี้ลัทมีเมนูพิเศษสำหรับช่วงเทศกาลมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราทำของหวานไปแล้วทำ appetizer ไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงคราวของจาน main บ้าง เนี่ยช่วงเนี้ยเราปาร์ตี้กันบ่อยใช่ปะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกินเยอะไป ต้องกินน้อยลงจริงๆแล้วอ่ะคือตัวเองแหละบอกตัวเองอยู่ <laughs> ว่าต้องกินให้น้อยลง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเลือกเมนูมาเป็นเมนูที่แบบเฮ้ยกินได้ไม่อ้วนหรอก เพราะว่าวันนี้เราจะใช้วัตถุดิบหลักเป็นเนื้อปลา แล้วก็ทานคู่กับสลัดคีนัว แล้วก็มีเนื้อส้มมาเป็น dressing ด้วย เฮ้ยเมนูเนี้ยคือ clean แล้วก็ healthy แน่นอน เมนูที่เราจะทำวันนี้คือ Orange honey glaze salmon แล้วก็สลัดคีนัวค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นปลาแซลมอนค่ะ เกลือ พริกไทย คีนัว ซอสถั่วเหลือง เนย กระเทียม น้ำผึ้ง น้ำมัน <laughs> ผักชี เลมอน หน่อไม้ฝรั่ง ผักชีลาว แล้วก็เนื้อส้มและน้ำผลไม้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราจะมาเตรียมเนื้อปลากันก่อน หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดปลาแล้ว เราจะใช้ทิชชู่ซับเนื้อปลานะคะ ให้แห้ง วันนี้เราจะใช้เนื้อปลาแบบไม่มีหนังนะ เวลาที่เราเลือกซื้อเนื้อปลาเนี่ย เราจะสังเกตที่สีของเนื้อปลาจะต้องเป็นสีส้มอมแดงหรือสีส้มนวลนะคะ ลายจะต้องชัดเจน ภาพรวมของเนื้อจะดูฉ่ำแล้วก็ไม่มีกลิ่น พอซับเนื้อปลาแห้งแล้วนะคะ เราจะโรยเกลือลงไปค่ะ พอโรยครบทุกด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกัน ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำมันลงไป วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ของของเราไม่ติดกระทะค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ วันนี้เราจะทอดปลาแซลมอนในแบบที่ลัทชอบก็คือว่าข้างในเนี่ยจะยังไม่ค่อยสุก แต่ข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบนิดๆ วิธีการก็คือว่าเราใส่เนื้อปลาลงไป แล้วรอให้ความสุกของเขาอ่ะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาประมาณ2ใน3 แล้วเราค่อยพลิกกลับด้าน ทีนี้ข้างในอ่ะจะยังไม่สุก แต่ข้างนอกจะกรอบ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำ Orange Glaze กันค่ะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะก็จะมีกระเทียม ซอสถั่วเหลือง น้ำผึ้ง แล้วก็เนื้อส้มและน้ำผลไม้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาหั่นกระเทียมกัน และที่สำคัญวันนี้เราใช้ Dole Fizz Pack เนื้อส้มแมนดารินพร้อมทานในน้ำผลไม้ 100% แพ็กเกจเขาเปิดง่าย แล้วถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยนะ ก็ปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นได้เลย
ที่สำคัญไม่เติมน้ำตาลดีต่อสุขภาพ
แล้วก็เวลาที่เราทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหม เราแค่เปิดตู้เย็น เราก็หยิบมาเปิดกิน เฮ้ย แค่นี้ก็คือสดชื่นแล้วอะ นอกจากส้มแมนดารินแล้วด้วยนะ เขายังมีพีชแล้วก็ผลไม้รวมให้เลือกด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปตั้งกระทะการเคี่ยวจนเขาข้นขึ้นค่ะ นี่พอเราใช้ส้มแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งแกะส้มเอง ใช้ได้เลย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตักเกสใส่ถ้วยไว้ก่อน เราจะมาทำคีนัวสลัดกันค่ะ เราเริ่มด้วยการหุงคีนัวก่อน ใส่คีนัวลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปริมาณ 2 เท่าของคีนัวค่ะ ต้มจนสุก เสร็จแล้วสะเด็ดน้ำนะคะ พักไว้ก่อน เราจะมาหั่นผักชีลาวแล้วก็ผักชีค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วย น้ำมันมะกอก น้ำผึ้ง แล้วก็ที่สำคัญเนื้อส้มแมนดารินจาก Dole Fish Pack เนื้อส้มแมนดารินพร้อมทานในน้ำผลไม้ และน้ำผลไม้ใส่เข้าไปเพิ่มเพื่อความอร่อยด้วย แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวอีกนิดหน่อยด้วยน้ำเลมอนค่ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย เตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน เราจะเริ่มด้วย ใส่หน่อไม้ฝรั่งไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูนี้นะคะ เพราะว่าทำง่ายไขมันต่ำ ดีต่อสุขภาพด้วย เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลย เราจะใช้ความหวานจากผลไม้เนี่ย Dole Fridge Pack เนี่ยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลเลย นอกจากส้มแมนดารินแล้วเนี่ยเขายังมีพีชแล้วก็มีผลไม้รวมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเนี่ยไปหาซื้อได้ที่บิ๊กซี หลังจากช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็จะหาซื้อได้ที่ห้างแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านได้เลย โอ้ยหิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวลัทขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามนะว่าสูตรลัทครั้งหน้าเนี่ยลัทจะทำเมนูอะไร ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย